ครับวันนี้จะมารีวิว สั่งของนะครับ เป็น memory 32 GB นะครับยี่ห้อ SanDiskExtremePro นะครับ จากประเทศจีนนะครับ ราคา 99 บาท ส่งโดย Shopee Pay นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับแกะนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับ แถมมา 32 GB นะครับ SanDisk แล้วก็ตัวขยายนะครับ ตัวเสริม อันนี้คือเอามารีวิวนะครับว่าของจากจีนนะครับว่าดีไหมนะครับ สภาพโดยรวมก็ดีนะครับ ต้องลองใช้ดูก่อนว่าโอเคว่าดีไหม โอเคครับ